ก็กราบสวัสดีนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวเมาส์คีย์บอร์ดใช้ต่อสายในโทรศัพท์ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ในสปอนเซอร์ทุกคน โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเก่งฟรีไฟร์โซนฟรีสไตล์เลยนะ เดี๋ยวแรกเข้ามาในโซนฟรีสไตล์นะ เดี๋ยวหาปืนก่อน หาปืน หาปืน อันนี้เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาอะไรอีกดีกว่า ยังมีดาบ มีอะไรเยอะแยะเลยนะทุกคน มีดาบ มีอะไรเยอะแยะเลยนะทุกคน โอเค ซื้อเสร็จแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ ไปลุยกันเลย เนี่ยทุกคน โอ้ ดาบอย่างเท่เลย นี่ปืน เราลองมาฝึกเล่นตรงนี้ก่อนเนาะ ฝึกเล่นตรงนี้ก่อนนะทุกคน ยิง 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 ไปแล้วเรามาเข้าโซนตรงนี้เลยนะ เข้ามาแล้วก็จะ อันนี้นะ เป็นโซนซ้อมรวม ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะ นี่คือเพิ่งเริ่มเล่น เกิดใหม่ได้ด้วย นี่เกิด ซุ่มยิง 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 ทุกคน เดี๋ยวเรามาหาเหยื่อในการแอบมอง มอง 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 ยิง ยิง เอา ยิงไม่โดนอีก ยิงไม่โดนทุกคน เอาใหม่ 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 เอ้า ตายอีก ทุกคนตาย โอเค เกิดใหม่ ทุกคนตายอีกแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ตาย เกิดใหม่ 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 อันนี้ต้องฝึกไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเก่งๆ มากๆ เลยนะทุกคน เก่งก็ไปนำประโยชน์ไปใช้ใน 4v4 โหมดทั่วไป แล้วก็โหมดจัดอันดับได้เลยนะทุกคน เอา ตายแล้ว